มาแล้วเดี๋ยวแล้วมาแล้วเดี๋ยวแล้วเพลงมาแล้วเดี๋ยวแล้วมาแล้วเดี๋ยวแล้วฟูกอดไมแฮดอะมาแล้วเดี๋ยว
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ตรงลุงตึงกว่าเยอะไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไปเลยไปเลยมึงไปต่อยแจ็คจะ
ผมตื่นเต้นครับพี่
เออพี่ตื่นทำไมวะตะกี้กูอ่อนไว้ก่อนนะไอ้เหี้ยไปใส่สุดรู้น่าจะรู้
โอ้
พวกกู got my hat I don't wanna say กับพวกที่คนใจแคบตัวพวกที่กระโปรงไอ้พวกมันกำหมัดและพวกกูคนจะโหดและพวกกูซัด like that ฟังพวกเด็กก็จอแล้วกู slap your back ฟังมึงไม่มีทางจะเทียบกู like that ห้าม
แล้วมันได้ยาวแล้วมันได้ยาว
ก็เพราะมึงมันก็จอพวกมึงมันมาไม่ได้
แล้วมึงสู้กูไม่ได้สัตว์เสือกมาคอยแซกมึงอยากจะล้มกูกูรออยู่ที่อิเลียวแหละตลกไรพวกมันโนที่แม่งมากรีดเบาเล่นรหัสพระเจ้ากูก่อนแห่ในเวกูฉีดเข้าเส้นและแชมป์26สมัยและใครมึงจับมันล้มกูวะและคิดที่มึงนั้นฝึกมาก่อนไอ้สัตว์นั้นคิดพวกกูนะเงินกูไม่เคยจะขาดกูซื้อทุกอย่างโดยไม่ต้องเซลล์สูตรน้ำเงินกูต้นฉบับไอ้สัตว์พวกกูกูอินเตอร์เฟลเฮียกอดกันแน่นๆนะมึงคิดอะไรก็ได้น้อง แต่มึงคิดไปเองเฮีย
When the first info แต่พวกกู got my hat I don't wanna say กับพวกที่คนใจแคบตัวพวกที่
พอน้องเดี๋ยวมึงอายว่ะเฮียกูไม่อยากให้มึงอาย
ครับพี่ครับพี่ชาย
กูไม่อยาก
แจ็คพอแล้วเดี๋ยวน้อง
ได้มันจะหมดหลอดแล้วอันนี้มันจะหมดหลอดแล้วลองถามไปดิมันจะหมดหลอดแล้ว
เออ
ได้ครับ
เดี๋ยวมันอายไอ้เหี้ยน้องมันเพิ่งมาเราไม่ใช่จุกใช่ไหมเรามาแขวนใช่ไหม
ใช่ปะล่ะ
ไอ้เหี้ยเราเล่นแบบ
เฮียเดี๋ยวมันเสียชื่อ Winterfell หมดไอ้เฮีย
ครับพี่ขอบคุณมากครับพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงกูนอนเตียงแป๊บนึงนะไอ้เหี้ยเลือดจะหมด